สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะ สวัสดีผมเมียพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงสู้ขู่สุคนนะครับอยู่กับผมบ่าวโม่งล่ะเบ๋อคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆนะครับไปเยี่ยมบ้านนายฮ้อนะครับนายช่างฮ้อประจำ แผนกเฮานะครับเนาะว่าเดี๋ยวสิเอาเนื้อไปให้เพื่อนนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าอาณาจักร อ่าหมู่บ้านเพื่อนเป็นไหนๆเนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นมื้อวันหยุดนะครับเนาะ นะครับเนาะตามผมไปเลยครับ เข้าสู่หมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านชื่อเค้งวันเค้งวันเล่นะครับเนาะ นะครับ อยู่ทางอำทางจังหวัดระยองนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับเนาะ เฮาบ่กล้าออกไปใช้ที่แบบชุมชนคนหลายๆนะครับแต่เฮาก็ไปหา คนที่เฮาสนิทนะครับเนาะรู้จักกันเฉยๆนะครับเนาะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับเนาะอยู่ทาง เก้งวะเล่นะครับเนาะ แถวมาบยางพรนะครับเนาะอยู่ทางอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเขานะครับ ถึงแล้วนะครับเนาะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่ครับหน้ารถสีขาวๆเนี่ย อ่าตอนนี้เขาฮอด บ้านอ่า ช่างฮอดแล้วนะครับอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้ได้เนื้อนะเอาเนื้อมาส่งนะครับเนี่ย
เออ
วันนี้ปิ้งเนาะ
ปิ้งก็
ย่างกินเล่นๆเลยเนาะ
ย่างเย็นๆนี่แหละ
โอเคครับผม ครับโอ้มาเทื่อนี่ หกกว่าเก่านะครับเนาะ
น่าจะดีน่าจะกินก็เก่า
โตขึ้นกว่าเก่าแต่ก็ ผลไปด้วยพืชผักต่างๆนะโอ้มันปลูกไม่ได้ได้มั้ยนี่ นะ โอ้พี่เลือกถึงใบใหญ่แน่นี่
จังหวะ
ขี้งัวก็มีเอามาใส่เนาะขี้งัวเขาคือบ่ได้วะ
หน่อยก็ไม่
ผักเขาตายอยู่เขาอุ้ยเขาต้องใส่ถุงมืออะไรจังน้อย
เออ
โอ้งูผักคุณ ในการในการครับ
ถึงกันนะครับ
อ่านี่นะครับ นี่ก็คือเป็นเศษเนื้อนะครับเศษเนื้อเนื้อโคขุนนะครับเนาะ
เพิ่มเสียงของ
นะครับอันนี้ อันนี้บ่แม่นน้ำจิ้มนะครับเป็นไอ เขาเรียกยังก็น้ำมักนะน้ำมักนะน้ำจิ้มกำลังสี กำลังเพิ่งกำลังสีไปเฮ็ดนะครับเนาะนี่เขาขึ้นย่างไว้แล้ว ปลาเนื้อสวรรค์นะครับผมสีสันอ่า เดี๋ยวเราจะมาลองชิมลองยังเบิ่งกันแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
อ่า เอาเดี๋ยวห่อชิมแน่
เออ
อ่าอ่านี่เจียวนะเจียวมันเหมือนเจียวอย่างสักอย่างในแถวสกลเนี่ยนะครับ อ่า
เออหัก
ไปได้ไปได้
หักเลยเหงื่อ
<laughs> เขาท่าอยู่ครับ เอาจิ้มเข้า
กินมื้อนี้ก็
เอา นะจิ้มเข้าใหญ่หนึ่งเข้ามาเรียบร้อยครับ อืม บัว มันอยากแห้งโพดนะ มันอยากแห้งโพดนะครับเนาะเราต้องย่างแบบ ไม่ต้องสุกปานไหนที่จริงอันนี้ก็พอแล้วล่ะเนี่ย มันจะนุ่มนะโอ้ นุ่มแล้วเราค่อยย่างขึ้นไปอีกนะครับ ช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดเราก็ กินเราก็บ่ต้องออกไปไสนะครับเนาะเราก็มั่นใจว่าเรามากินนำเพื่อนร่วมงาน บ่เป็นหยังหั้นนะ กะติกะตินำกันนี่แหละ อ่า
ตอนไม่เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ ตรวจมาเรียบร้อยนะครับสองรอบคนละรอบสองรอบแล้วก็ผ่านแล้วนะครับ ก็ถือว่า ปลอดภัยแต่เราก็ ป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับเนาะ ครับผมโอ้เดี๋ยวได้เอาไหมเอาไหม โอ้อันนี้คือทอดพร้อมไหมบ่เนี่ย
แม่นแม่นนี่แหละทอดผัก้
โอ ของลงเนาะ นะครับพี่น้องครับ
เฮ้ยหอมกับหอม
แต่ก่อนเราย่างแล้วนะตอนแรกนะย่างแล้วนะครับเนาะ ผมหนาเมนูทอดโอ้ย มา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 ครับพี่น้องครับ ใจชิมก่อน โอ้ยฮ้อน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 
ฮ้อนอยู่เด้อ
ขอท่าครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศตอนนี้คือฟ้าคือฝนมาแล้วครับผม ครับบรรยากาศดีอยู่ครับ นะครับเนาะภายในบ้านเก้งวัลเล่นะครับเนาะ อ่าบ้านนายช่างฮ้อเฮานะครับเนาะโอ้ ครับ ไปยังไงก็สถานการณ์แบบนี้ก็โอ้ยจังไดนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโม่งนำเด้อครับเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโม่งนำครับนะครับเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปแล้วครับ เล็กๆน้อยๆครับผมอ่าเอาสถานการณ์โควิดช่วงนี้
เรื่องนี้ก็ดีแล้ว
มี มีหยังมีหยังสิฝากไอ้ประชาชนทั่วไปเพื่อนๆนะครับเนาะเป็นจังไดเนาะ
<laughs> โอ้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ
แม่นๆกักตัว
ดู กักตัวดีๆ
อ่า
ดูแลเจ้าของนั่นแหละ
อ่า
ดีที่สุด
เราบ่ต้องไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนาะเนาะ
แม่นครับ อยู่จั่งซี้ล่ะดีแล้ว
อืมกินก็กินอยู่ในห้อง
แม่น
ปลอดภัย
ปลอดภัยดี
เอ่อ จังใดก็มื้อนี้ก็
อ้าว
เราก็ลาเพื่อนๆทุกคนไปซะก่อนนี้นะครับเนาะ
เออ แม่นแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับ